หาทำคลอดครับ งัวออกก่อนกำหนด บ่สมบูรณ์ครับมาเบิ่งผลงานครับ ใส่คนประมาณสิบกว่าครับ คุณนะครับ มาเบิ่งมอเตอร์ไซค์ลากครับทะเบียนครับมาเบิ่งทะเบียนสุดก่อนออกได้ครับทะเบียนรถนี่ครับ
แต่หัวมันจะครับ
ห้าศูนย์ศูนย์ครับตัวนี้แหละครับดึงออกครับ นี่แหละครับเบิ่งเอาเด้อครับออกแท้แน่นอนครับ งว
ออกด้วยมันออกหรอ
งววันที่หนึ่งออกอีก
ออกแล้วออกแค่
มืออื่นมือฮื้อนี่แล้วสิซื้ออีดีนล่ะ
เอาปลาเจือกให้มันแน่แม่ไปแก่แล้วมันบอก
อ้าว ปลาปลานี่ครับเสียกเสียกมีนมีนมีนปลาที่มันนะ มาเบิ่งงัวครับบัดนี้ครับ
ปาดเอาบ่เอาส่วนหนึ่งผูกไว้ซะก่อน
งัวบ่สมบูรณ์ครับเบิ่งหัวติละครับ ข้อพับแบบยาวครับไผเมา
มันพับมันละ
อู้ข้อครับ คุณนะครับ
ไอ้ลูกไหนไว้
บ่สมบูรณ์ครับงัวครับ
ว่าตายแล้วลูก
คล้ายๆเอเลี่ยนพวกนี้ครับเบิ่งหัวครับ อู้ย เบิ่งเนี่ยครับ
มึง
คล้ายๆสมองครับ เบิ่งครับ
ยอมรับเมื่อยเลยหลาย
งัวบ่สมบูรณ์ครับพี่น้องครับ
แต่ว่าน
งัวบ่สมบูรณ์
หมอเอาจักบาทค่ะ เอาพันหนึ่ง
เบิ่งเนี่ย เป็นตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะนี่
ตัวแม่ยังดี
ตัวแม่ย่างดีครับพี่น้องครับอุ้ยใหญ่แห้งครับ งัวประมาณแปดเดือนนี่แหละครับ แต่ว่าเพิ่นบ่สมบูรณ์ครับแม่ก็เลยเบ่งออกครับ เพราะอะไรแม่เพิ่นลูกเบิ้งอย่าให้เพิ่นนอนโดน
ไปลุก
น้ำค่ำจนเหม็นครับพี่น้องครับ
ลุกไหนวะ
ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงซอยกันเอาออก เพราะว่าหัวเพิ่นนี่พับยาวแห้งครับเบิ่งลักษณะหัวครับนี่ครับ พับแนวนี่ครับแล้วก็เอา
มันพับมันพับ
เพิ่นเอาขาหนาออกแนวนี้ครับบ่ได้ครับ
บอกเจอเลยน้ำขา
ผู้มาค้ำกะค้ำค้ำค้ำถือแต่หัวสิครับเฮาสิปีนมาจังซี่ก็บ่ได้ครับ ปีนบ่ได้ก็เลยออกทานี่เลยครับ ออกย้อนมอเตอร์ไซค์ครับออกทานี่เลยครับไปแล้วครับวันนี้ครับ โอ้ย บ่สมบูรณ์นะครับเด้อนี่เบิ่งครับลักษณะครับ เบิ่งครับสมองสมองบวมครับสมองบวม สมองบวมน้ำน้ำหลายครับน้ำ
มันเมื่อยแห้งเสีย
บ่สมบูรณ์ครับแม่เพิ่นก็เลยจำเป็นต้องเบ่งออกครับ ออกก่อนกำหนดครับพี่น้องครับ เสียใจนำเจ้าของว่าครับว่าแต่แม่รอดก็ดีแล้วละครับ ถ้ามีน้ำเอาน้ำมาหัวใจพอ น้ำมาวิดใจครับแม่ก็เมื่อยแห้งครับ น้ำมาวิดใจนะครับ ลุยเกือบสองชั่วโมงพี่น้องคนนะครับ เละตุ่มเปะเลยครับเอาวิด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 ใส่ซะก่อน แม่รอดก็ดีแล้วครับเพราะว่าลูกจังไดกะ ว่าสมบูรณ์อยู่แล้วครับออกมาก็ตายคือเก่าครับเพราะว่าเพิ่นแท่งครับ แท่งย้อนลูกว่าสมบูรณ์ครับ น้ำค้างในสมองครับ ข้อก็ยาวยาวข้อยังได้สมันยาว
เวลาพ่อมันมาพับครับคืน
คุณนะ
มันมาพับเนี่ยจังหวะ
อยู่ลักษณะนี้ครับผู้ใดมาจกกระจกมาถึงถึงก็ได้แต่พอแขนแขนมันก็ออกบ่ได้
พับมาหา พับมาหา
โอ้ยเบิดปัญญากันเลยไปสุดแขนเนาะ
สิปีนมากก็ปีนบ่ได้ครับพี่น้องครับ
ธรรมดาหัวจะเลยมาเขาสุกออกสุกเขาก็ได้
แม่นว่าครับมันโจกเข้าไปกับกับปิ่นบ่ออกมาดอก
อันนี้
ผมก็ปีนบ่ออกแล้ว
หัวเนี่ย
แล้ว
ก็เลยตัดสินใจเอาด้านหน้าออกครับ เอาออกทางพับเลยนี่ครับ
มันออกทั้งพับจังหวะมันออกยากเนี่ยมัน
ก็เลยได้ใส่มีดปาดจังหน่อยครับให้น้ำเพิ่นไหลออกนี่ครับ ขออนุญาตเพิ่นเด้อครับเด้อมีดปาดออกจังหน่อยครับ
น้ำบ่ไหลนี่ย่านแล้ว
น้ำไหลออกเพราะว่างัวอยู่ในท้องนี่น้ำไข่ลึงนะครับ กันแดนครับเอาน้ำออกน้ำออกเป็นกิโลเป็นลิตรหลายลิตรอยู่ จังออกได้ ใส่ทั้งแห้งข้นทั้งแห้งมอเตอร์ไซค์ครับห้าศูนย์ศูนย์นะครับเลขงวดนี้ครับจะจัดไปครับออกแท้แน่นอนครับ
ลุกไปบ่
อยู่บ้านคำยานางครับ ทำคอเขตด่วนครับ นี่ครับโอ้ยยางทุลักทุเลครับพี่น้องครับ เอาสำหรับคลิปนี้ครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อไล่เมียเพิ่นลูกก่อนครับ อันนี้ก็สีน้ำล่างเพิ่นไปฝังแล้วครับ ฝังตามประเภทนี้ครับวันนี้ครับเพราะว่าบ่ธรรมดาเด้นี่ครับ งัวแนวนี้ครับ คุณนะครับเพิ่นอาจสิให้โชคก็ได้เด้นี่ครับพี่น้อง เบิ่งหัวเพิ่นตี้ครับ บ่เคยเห็นครับโอ้แต่ชีตูน แต่ตัวแม่ย่างดีครับ
หัวกับบวมนะหัวกับบ่สมบูรณ์
เมียนครับหัวบวมนะครับ หัวโตครับ ผมข้ามเบิงหัวมันใหญ่แท้ผมข้ามเบิง บุบหมดนี่ครับกะโหลก แต่ตัวแม่นะครับเด้อขนโปงนะครับ โปงกะบ่ทันเต็มที่ครับประมาณแปดเดือนครับ จบคลิปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม